แบบนี้เลยค่ะ โอ้โห น่ากิน สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับกุยช่ายทอด หน่อไม้ทรงเครื่อง ไม่ต้องห่อแป้งให้ยุ่งยากเลยนะคะ ไม่ต้องปั้นแป้ง ไม่ต้องนวดแป้งเลย ใช้แป้งแบบนี้ ได้แป้งบางๆ อร่อย น่าทานมาก ขั้นตอนแสนง่ายเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ตั้งกระทะ ใส่น้ำมัน ใส่เต้าหู้ หมูสับ หน่อไม้ดอง เอามาหั่นนะคะ กุ้งแห้ง แครอท กระเทียมสับ ปรุงรสง่ายๆด้วยซีอิ๊วขาว น้ำตาล เหยาะพริกไทย ผัดทุกอย่างให้สุกนะคะ ผัดให้แห้งแบบนี้เลย ทุกอย่างสุกแล้ว ยกขึ้นพักทิ้งไว้ให้เย็นเลยค่ะ วิธีทำน้ำจิ้มก็เป็นสูตรง่ายๆนะคะ เราก็เตรียมซีอิ๊วดำ 3 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ เกลือเล็กน้อย น้ำส้มสายชู ความเปรี้ยวตามชอบเลยค่ะ พริกจินดาตำ เติมน้ำร้อนลงไปเล็กน้อยค่ะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้าเนื้อกัน เท่านี้ก็ได้น้ำจิ้มสูตรเด็ดทำง่ายๆแล้ว ส่วนวิธีการห่อกุ้ยช่ายนะคะ เจ๊ปานก็จะใช้แป้งเวียดนามแบบนี้ค่ะ เราจะใช้แผ่นแรกก่อนเลยนะคะ ขั้นตอนง่ายๆเลย เราก็จะพรมน้ำลงไปในเขียงแบบนี้ก่อน เพื่อให้เขาลื่นไม่ติดนะคะ เสร็จแล้วก็ฉีดพรม ลงไปในแป้งเวียดนาม ถ้าไม่มีฟอกกี้ที่ฉีด เอาน้ำไปจุ่มในกระมังได้เลยนะคะ ให้เปียกแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็นิ่มค่ะ ไม่ต้องเปียกนานมากนะคะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ใส่ไส้ลงไปเลย วางไว้ตรงกลางแบบนี้ ไส้มากไส้น้อย แล้วแต่ชอบเลยนะคะ แป้งนิ่มแล้ว ห่อเป็นทรงเลยค่ะ ห่อง่ายๆเลยนะคะ จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมหรือทรงกลมก็ได้ พับตามสะดวกเลยค่ะ ได้แบบนี้แล้ว เราจะใช้แป้งอีกหนึ่งแผ่นนะคะ เป็นอีกชั้นหนึ่ง ใช้วิธีพรมน้ำที่แป้งให้เปียกเช่นกัน สองฝั่งเลยนะคะ แล้วเราก็วางลงไปแบบนี้ตรงกลาง แป้งนิ่มแล้วก็ห่อทบอีกหนึ่งชั้นเลยค่ะ กุยช่ายสูตรไม่ต้องปั้นแป้ง ไม่ต้องนวดแป้งนะคะ ใช้แป้งเวียดนามแบบนี้ เท่านี้ก็ได้แล้วค่ะ แป้งกุยช่ายของเรา นำมาวางรอพร้อมทอดในจานนะคะ ตัวจานก็ทาน้ำมันไม่ให้ติดแบบนี้ก่อน วางเรียงเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันแล้วนำลงทอดได้เลยค่ะ สุกด้านหนึ่งแล้วก็กลับด้านเลยนะคะ ทอดจนร้อนสุกทั่วทั้งสองฝั่งเอาขึ้นได้เลยค่ะ น่ากินมากเลย ร้อนๆกรอบๆพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ เครื่องแน่นๆเลย หั่นเนื้อในให้ดูนะคะ โอ้โห แบบนี้เลยค่ะ โอ้โห น่ากิน ประดับด้วยผักชี และน้ำจิ้มสูตรเด็ดของเรา เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะเพื่อนๆ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ น่าทานมากๆ ราดน้ำจิ้มฉ่ำๆ เจ๊ปานขอตัวไปทานกุยช่ายทอดไส้หน่อไม้ดองก่อนนะคะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัวและเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ น่ากินมาก